มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดหวยรัฐบาลนะคะงวดวันที่16กุมภาพันธ์2 5 6 5ค่ะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดหวยรัฐบาลงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะเน้นๆเลยค่ะกับเลข3ตัวนะคะและก็เป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลขเด็ดหวยรัฐบาลนะคะ เลขสองตัวค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะและยังคงเป็นเลขนี้นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะเอาโชคเอาลาบมาฝากกันค่ะในงวดวันที่16กุมภาพันธ์2565นะคะ และเลขสองตัวสุดท้ายค่ะสำหรับเลขเด็ดหวยรัฐบาลนะคะเป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี้นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแล้วค่ะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะและพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ